พุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ หลักธรรมหลักวินัยนั้นเลยเป็นตัวแทนของเราตถาคตเมื่อเราตถาคตเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วอย่าพากันบ้าที่ ลาภสักการะเกยล้นหัวล้นปากแล้วพากันเป็นบ้าไป ตัวเองเป็นบ้าเป็นบอเป็นวิโปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงก็ยังไม่ทราบ อยากเห็นพระเหล่านี้รวมตัวกันเป็นหนึ่งเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเป็นตัวอย่างให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อเคารพ สถาบันราชาพระมหากษัตริย์ ที่เป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ยุคไหนล่ะ ก่อนกรุงศรีอยุธยาโน่น สมัยไหนบ้างล่ะ และแต่กรุงศรีอยุธยาแตก แต่ก็แตกไปกรุงศรีแตก จิตของคนไทยไม่แตกจากพระพุทธศาสนา มาดูที่ พระราชาแต่ละพระองค์ดูที่ดูนเรศวรมหาราชที่ ขึ้นหลังช้างสวดบทบาหุงมหากา ออกสู้ศัตรูเพื่อปกป้องแผ่นดิน นี้ที่ เปรียบเสมือนเป็นแผ่นดินของพระพุทธศาสนา องค์พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ สละชีวิตเอาเลือดทาแผ่นดินเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อพวกเรา พวกเราจะเป็นบ้ากันหรือไง เกิดใหม่ เพิ่งเกิด เห็นความสุขสบายอยู่ในกองเงินกองทอง อยู่ในทรัพย์สมบัติ ลืมแล้วเหรอลืมชาติเกิดของตัวเองแล้วเหรอ ว่าพวกเราตกทุกข์ยากตัวแล้วก็ลำบากมาระดับไหน ราชาพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองระดับไหนดูพระเจ้าตากสินมหาราช องค์ตั้งสัตว์เอาเลือดทาแผ่นดิน เพื่อแผ่นดินนี้ ขอเป็นพุทธบูชาแด่สมณะโคดมพุทธเจ้า ที่พวกเรานี่เคยทำอะไรดีๆให้กับประเทศชาติบ้านเมืองหรือไม่ พวกเรามีแต่โกงมีแต่กิน มีแต่เอารัดเอาเปรียบ ไม่มีความสามัคคีกันเลย นั่นแหละประเทศชาติไทยน่าจะสว่างไสว เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเมืองเงินเมืองทองกับค่อยมืดมนอนธการต่อไปต่อไปการฉ้อราษฎร์บังหลวงมากขึ้น การติดหนี้กินสินบนมากขึ้นยุ่งเหยิงวุ่นวาย ความสงบสุขความร่มเย็น ไม่เกิดในประเทศชาติบ้านเมือง ความยุติธรรมไม่มี ทุกจุดส่วนมากจะเป็นยุติเงิน มีเงินก็ไม่ต้องขึ้นศาลลงศาล มีเงินก็ต้องไม่มีคดี จบตรงนั้น ไม่ได้นึกถึง ผู้ที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเอาเลือดทาแผ่นดินมาเหลือ เหมือนกับพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างนี้ เราไม่ได้นึกถึงพระองค์เลย สู้สละชีวิต กับทหารอีกพันที่ตีฝ่าวงล้อมออกมาเมื่อกรุงศรีอยุธยาจะแตก พวกเราอยู่ดีแล้วสบายแล้ว อยากทำอะไรก็ทำกันยุ่งเหยิงวุ่นวาย ยิ่งพระพุทธศาสนา สถาบันราชาพระมหากษัตริย์ปกป้อง ให้เราอยู่สบายแล้ว เหนือตัวบทกฎหมายโน่น เล็กๆน้อยๆสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ปกป้องอยู่ตลอด พวกเราอยู่ดีกินดีเกินไป จึงมีจิตใจที่เป็นบาปอกุศล เมื่อจิตใจเพิ่มพูนพอกพูนด้วยบาปอกุศล ก็เลยเกิดเป็นทิฏฐิมานะและจิตตวิปลาสเกิดขึ้น ไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเป็นใหญ่ จิตใจแข็งกระด้างจิตใจไม่อ่อนโยนไม่อ่อนนิ่ม เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ว่าข้าพเจ้าถูก ข้าพเจ้าเป็นผู้เลิศข้าพเจ้าเป็นผู้ประเสริฐ เป็นพระก็บอกว่าข้าเด่นดัง ทำอะไรก็ไม่ผิด ข้าพเจ้าเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ทำอะไรก็ไม่ผิด นี้เป็นความนึกตึกตองของพวกเรา ที่เกิด ความรู้สึกนึกคิด ที่เป็นคนบาป พุทธศาสนาสอนให้เราละบาปบำเพ็ญบุญเรากลับละบุญบำเพ็ญบาป แล้วก็ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเวลาเทศก็ไม่ยกธรรมไม่ยกวินัยเป็นใหญ่ ยกทิฏฐิมานะของตัวเองเป็นใหญ่ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะพูดอะไรก็พูด